สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Sugar Bonanza นะครับผม มาครับขนมหวานแห่งโบนันซ่านะฮะ เกมนี้เป็นเกมใหม่ฮะ ก็ไม่เคยเล่นนะ ก็มาเล่นนะ มาเล่นกับท่านผู้ชมนี่แหละ เพิ่งได้เล่นนะ มาในงบ 10,000นะทุกคนมา ซื้อสปินฟรีไปหน่อยแล้วกัน ป่าย เฮ้ยมันโอ้มันอย่างนี้นี่เอง โอ้แม่งไหลยาวๆ โอ้ เฮ้ยสุดว่ะสุดว่ะ เฮ้ย โอ้โห ได้จะได้เท่าไหร่เนี่ย ลงไป500เนี่ยคน เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ย แล้วก็คูณ20โอ้ ลงไป500ฮะ แตกไปที่ 1,400 โอ้โห โอเคครับจบนะครับผมลงทุนไป500จบที่ 1,783 บาทครับ โอ้โห มันมาอย่างนี้แปลว่ามันให้ครับ มันให้หรือเปล่าฮะ โอ้โห ชนะรัวๆเลยรางวัลใหญ่มาเลย ลงไป1,000ครับเมื่อกี้นี่ โอ้โห คูณ4ฮะ ผมมันเก็บคูณไปเรื่อยๆนะครับผม อุ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องครับ เอาเรื่องฮะ โอ้โห ได้ละเหลือแค่ไม่กี่รอบฮะ30ครับผม มีคูณ2ด้วยฮะ คูณ2ไปแล้วก็เอาไปอีกครับแตกไปที่600ฮะ เรายังไม่ได้กำไรนะ รอบสุดท้ายครับผม โอ้โห เฮ้ยเราได้กำไรด้วยเว้ย ได้1,070 กว่าบาทนะ มา เรามาใส่ที่ 5,000 แล้ว มาดูว่า 5,000 เราได้กำไรเท่าไหร่นะทุกคนนะ ไปฮะที่10สปิน โอ้โหเราผ่านไปฮะ มันจะให้ช่วงแรกหรือเปล่าเอาละเราผ่านไปเร็วๆรีบๆเลย เรามีแต่คูณนะ ผลไม้ไม่แตกเลยฮะแตกมัน1ฮะแตกมาอีก2ฮะ ปั๊ม 5,000 นะทุกคน ได้แค่ 1,800 เองอะ ไม่ใช่แล้วฮะ โอ้โห สุดรอบสุดท้ายครับผม เรียบร้อยฮะ แม่ 5,000 ไม่ได้อะไรเลยจ้า เอาอีกรอบจ้า โอ้โหแล้วไหลรัวๆ โอ้โห ไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ แล้วได้มาอีก2สปินนะครับผม โอ้แต่2สปินนี่ไม่ได้ช่วยอะไรหรือเปล่าโอ้โหมาว่ะ โอ้โหมาอีกว่ะ โอ้โห แตกไปครับผม โอ้โห ไปฮะ ได้มา 2,000 แล้วฮะ แต่เราลงไป 5,000 นะทุกคน โอ้โหผ่านไปง่ายๆ อย่าหยุด บอกว่าอย่าหยุด ได้มา 3,000 แล้ว อย่างน้อยก็ โอ้ย200ว่ะเฮ้ยอีก20แล้วได้คูณ5คูณอีกเรียบร้อยฮะ โอ้โหกำไรแล้วฮะตอนนี้ 9,000 ครับผม กำไรแล้วครับ โอ้โห 9,000 เนี่ยฮะ กำไรมาได้ 3,000 บาทนะครับโอเคครับผมก็ สนุกสนานนะ รับชมเพื่อความสนุกสนานนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ